ไปเลยจ้า <laughs> มันเปลี่ยนไปเลย คือมันเปลี่ยนไปเลยเมื่อก่อนมันเป็นแบบ Amazing การเปลี่ยนแปลงมากเลยอะ สวัสดีค่ะ เรากำลังเข้าไปที่เพชรบูรณ์นะคะ ตอนนี้เวลา เก้าโมงสี่สิบสอง เมื่อคืนอ้อเดินทางมาที่ขอนแก่นนะคะ แล้วก็มาเจอกับเพื่อนๆ กิฟน้ำตาล นี่น้ำตาลค่ะ จอยค่ะ จะเดินทางไป ภูทับเบิก แล้วก็จะไปเที่ยวที่ต่างๆ อยู่ที่เขาค้อด้วยนะคะ ถูกไหม ก็ค่ะ ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดผาซ่อนแก้วนะคะ แต่ว่าคนเยอะมาก คือมันเป็นวันหยุดด้วยเนี่ย คนเต็มเลย วัดนี้ก็จะอยู่ที่เขาค้อนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูหลายๆอย่าง อย่างเช่นเซเว่น <laughs> คาเฟ่ เออ มันมีที่ให้เราไปเดินชมได้เยอะ ก็จะมี มีพระตรงนี้กับ เจดีย์อยู่ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดู ตอนนี้เรามาถึงจุดที่แบบว่าเราเดินไปดูเซเว่นไงถึงแล้ว เราเดินเลยมาจากองค์พระนิดนึง จะอยู่ด้านหลัง เซเว่นอยู่ตรงนี้ ไปดูซิว่าเขาขายอะไรบ้าง มีอยู่ด้านหลังอยู่ตรงนี้ โอ้โหก็คือเซเว่นแหละเพื่อน มันคือเซเว่น ไหนอุ้ยมีวิวให้ดูด้วยเหรอ อ๋อ วิว อุ้ย มีเหรอ น่าซื้อไอติมไปนั่งกินมากเลย มีที่นั่งสักสี่ที่ไหม ไม่มีเลย ลองกด เข้าไปดูสิ ไกด์นำ วิวประมาณนี้ ว้าว เขาว่าถ้าตอนที่มันมีหมอกมันน่าจะสวยมากเลยอืมเนอะ ไปเราไปหาคาเฟ่นั่งดีกว่า ชื่อร้านอะไรนะจอย
ฟีโนลาเต้จะขึ้นไปอีก
ฟิโนลาเต้ นี่แหละค่ะเซเว่นแต่วิวมันก็ดีอยู่นะ ยิ่งถ้าตอนมีหมอกนะโห น่าจะดีกว่านี้ เดี๋ยวเราจะไป หาคาเฟ่นั่งกัน อยู่ข้างบนนะคะ มันไม่ได้อยู่ตรงนี้นะเราเดี๋ยวเราไปเอารถก่อน แล้วเราก็จะขับขึ้นไปทางด้านนู้น ฟิโนลาเต้ ฟิโนลาเต้ ไม่ได้ขายแค่ลาเต้นะ อุ้ยคนเยอะ มีสองฝั่งเออแต่ฝั่งนู้นคนจะเยอะกว่านะ ฝั่งเนี้ยเป็นฝั่งแบบของเก่าของเดิม original นี่คือฝั่งที่สร้างใหม่ ก็จะพาไปดูดอกไม้ก่อน ไปดูดอกไม้ นี่ฝั่งนี้ คนอย่างเยอะเลย โซนนู้นจะเป็นวิวแบบนี้ โซนนี้ก็จะมีอาหารเยอะกว่า จะเป็นแบบ ที่นั่งแบบนี้เราไปหาเพื่อนกัน ดูโต๊ะที่เพื่อนหาอย่างไกล ถึงเวลากินแล้วค่ะทุกคน อืม อากาศเย็นๆอืม อร่อย
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
ค่ะก็เอ่อตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่ภูทับเบิกเรียบร้อย ก็คือทริปนี้ เอ็ม วี พี ต้องยกให้คนนู้นค่ะ คือกิฟเอง <laughs> ขับรถขึ้นมาคนเดียวไม่มีคนเปลี่ยนเลยนะคะ นี่ อันนี้คือที่พักของเรานะคะ ก็ที่พักเราราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะคะ ก็จะมีสองเตียง ตรงนี้กับตรงโน้น ตรงด้านนี้ วิวก็ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูห้องน้ำ เอ่อ ห้องน้ำอยู่นี่ มีห้องน้ำ แป๊บ ห้องน้ำก็ประมาณนี้ เออ พันเจ็ดนะ สี่คนก็ตกคนละแบบ สี่ร้อย ประมาณ สี่ร้อยกว่าบาท วิวนี่ วิวด้านนี้ อืมจึ๊บจึ๊บจึ๊บเย็นนี้เราว่าเราจะกินหมูกระทะ แต่เดี๋ยวเราดูก่อนว่าราคาจะประมาณเท่าไหร่นะอ๋อนี่ไง เราเจอเมนูแล้ว หมูกระทะชุดละห้าร้อยเก้าสิบนะหนึ่งชุด นี่ ประมาณนี้ ราคา ที่พักของเราชื่อว่าชมดาวภูทับเบิก เดี๋ยวเราไปเอาของมาก่อน แล้วเราก็จะมานั่งกินหมูกระทะกับเพื่อนกัน
ทางไหนอะ
ทางขวา ขวามือ
ใช่ไหม
ใช่ หลังนี้แหละ
ไหนขอขอดูหน่อย
ไปเลยจ้า
โอ้โหไม่เห็นเตียง
เซนโซมเซนโซม โอเคไหม
โอเคมากเลยอะ
เลือกเตียงไหนกัน
แต่ว่ามันไม่มีทางออก
เอาจริงไปเนี่ยต้องเดินอ้อมอย่างเดียวเหรอ
จริงเหรอ มันต้องอ้อมเหรอ
อุ้ยตายแล้ว
เปิดไม่ได้
ไม่มีหรือเปล่าเพื่อน ถ้ามันทำแบบเปิดได้มันอาจจะแบบเป็นประตูบานเลื่อนน่ะ
นั่งหน้าต่างก็เปิดไม่ได้นะ
อ๋
อ๋
เนี่ยอัน
อ
อ
เนี้ยเปิดไม่ได้เลย
มันเหมือนต้องอ้อม
อ้อมอย่างเดียวนะฮะ
พี่ก็คิดว่าเราจะเปิดหน้าต่างรับอากาศภายนอกก็ไม่ได้เลย
อ๋อ เออ มันก็เลยอับนิดนึง
อ่ะมันเออ
เออ ใช่ มันก็จะอับนิดนึง
ที่จริงมัน
แอร์ไม่มีนะหน้าเบี้ยว เห็นปะ
เออแต่ว่าถือว่าโอเคอยู่นะ
<laughs> ฮะ
นี่มันต้องอ้อมแต่ทางนี้ใช่ทางนี้ใช่ไหม
ต้องอ้อมอย่างเดียวครับ <laughs> เรากะว่าจะเปิดออกเอาอากาศ
ไม่
ไม่มี <laughs> ระบายอากาศได้แค่ประตู
ประตู
นี่ทุกคน อันนี้คือวิวจากที่พักเรานะ นี่คือวิวจากที่พักเราเอง เรากำลังจะมานั่งรอหมูกระทะนะคะ วิวตอนเย็นก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะให้ดู นี่ หมูกระทะก็จะมาตั้งอยู่ตรงนี้นะคะ เลิศ ตรงนี้ฝั่งนี้ฝั่งฝั่งนี้จะเป็นวิวพระอาทิตย์ตก ส่วนด้านหน้านู้นก็จะเป็นวิวพระอาทิตย์ขึ้น ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะได้ไปดูไหมนะ แต่วันนี้เราจะให้ดูวิวพระอาทิตย์ตกก่อน นี่ทุกคนหัวเราจะเหม็นกันนะ
ไม่เป็นไรเขาจะเหม็นทั้งตัวเลย
สินอนนำเฮา
คำสมิดา
หมูดับกะนั่นละเพื่อนมันบ่สุก
บรรยากาศดีดี
น้ำอุ่นอยู่ใช่ไหม
อืมอืมไม่มันต้องรอแป๊บนึง
มันเป็นช่วงหนึ่ง อ๋อ
ตอนแรกเขาก็แบบอืมมันเย็นเย็นเย็นเอาอุ่นแล้ว
อ๋อมันอาจจะ
อืมเปิดทิ้งสักพัก
อืม
เขาอาจจะติดเครื่องทำน้ำอุ่นอัตโนมัติก็ได้
เป็นครั้งแรกนะที่ได้กินอะไรแบบนี้ บรรยากาศแบบนี้ ชิลๆแบบนี้ ปกติจะแบบเหนื่อยๆหน่อยค่อยได้กิน
ขอบคุณที่
<laughs> ผู้
ที่พาเรามา
เอ็ม วี พี ของทริปนี้
เออ
เอ็ม วี พี <laughs> คือผู้ที่ใช้กำลังขาทั้งหมดในการพาเราขึ้นมา ถ้าไม่อิ่มสั่งข้าวเพิ่มนะเพื่อน
สิ่งที่จะทำให้อิ่มเร็วคืออะไรรู้ไหมเพื่อนเส้น
อะไรจ๊ะ
เส้น
สั่งมาม่าเอามาม่ามาที่ไหน ทำไมเราไม่ซื้อมาม่ามา
เราซื้อมาม่ามาเอง นี่ค่ะทุกคนเราจะพาทุกคนไปดูพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ สวัสดีตอนเช้าของวันที่สองที่ภูทับเบิกนะคะจะพาทุกคนไปดูพระอาทิตย์ขึ้นค่ะ กับเพื่อนๆเราสองคน ก็ภูทับเบิกที่ไม่มีทะเลหมอก <laughs> ภูทับเบิกที่พระอาทิตย์น่าจะได้เห็นนิดนึง <laughs> ประมาณนี้ ยอดเจดีย์ตรงนั้นคือวัดภูทับเบิกนะคะ ก็ เราน่าจะไม่ได้ไป วันนี้เราจะไปดูดอกพญาเสือโคร่งทำไมขำอ่ะ <laughs> ทำไมขำอ่ะ เขาแค่พูดความจริงว่าเราจะดูพญาพญาเสือโคร่งทำไมเพื่อนต้องขำ ก็นั่นแหละค่ะ มันยังไม่บาน <laughs> แต่เราก็จะลุ้นไงว่า เออ เผื่อมันจะมีดอกไหนที่แบบว่าออกก่อนเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย เราจะไปถ่ายนิดนึงไง ก็เดี๋ยวเราจะไปบ้านล่องกล้าก่อน แล้วเราก็จะไปเที่ยวแถวๆนั้นแหละค่ะ ก็จะมีดอกมงดอกไม้อะไรให้เราไปถ่าย เยอะไปหมดที่พัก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  นู่นยอดนู้นก็ที่พัก นั่นก็ที่พัก นั่นก็ที่พักเอ้ย แสงเริ่มมาแล้ว นั่นก็ที่พัก ตรงนู้นก็ที่พัก จริงๆอ่ะ เหมือนแบบเออนิดนึงจะบอกว่าเราอ่ะเคยมาที่นี่แล้วประมาณห้าหกปีได้ป่ะวะ กิฟ
ได้นะ
เออประมาณห้าหกปีที่แล้วอ่ะเราเคยมา แล้วที่พักไม่ได้เยอะขนาดนี้ เราแบบสังเกตว่าที่พักอะมีเยอะขึ้นมาก มาก็ไม่น่าจะห่วงเรื่องที่พักแล้วก็นั่นแหละ มันรู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปที่พักมันเยอะเขารู้สึกว่ามันเยอะเกินไป แสงมันหายแล้วอ่ะเพื่อนเมื่อกี้ยังเหมือนจะสว่างอยู่เลยอ่ะ
อืมหายเลย <laughs>
นั่นแหละค่ะท่านผู้ชมพระอาทิตย์ของเราก็แบบนี้เลย แล้วเดี๋ยวเราจะเตรียมตัวแหละแล้วก็จะออกเดินทางต่อ
มีอาหารเช้าด้วย
ไอ้กินข้าวก่อนไหมล่ะกินข้าวก่อน จองแบบไม่รู้ว่ามีอาหารเช้า ตลกมาก
จองแบบพันเจ็ดก็คิดว่าทำไมมีอาหารเช้า
เออ พันเจ็ดมีอาหารเช้าก็โอเคนะ เดี๋ยวไปกินข้าวกันก่อน มีอาหารเช้าด้วยจ้า ไม่รู้ว่ามีเมนูไหนนะ
มาได้แค่วันสองวันเนี่ยค่ะ
ต้นมันเป็นยังไงอะอยากรู้จัง
มันจะคล้ายๆต้นทานตะวันนะคะคุณพี่
มันมันเป็นเหมือนมัน
อ๋อ
แต่ดอกมันจะเล็ก
อ๋อ
อันนี้ถุงหนึ่ง
ทางโน้นทางโน้นเมลอนเหรอ ไปดูซิ เป็นไงคะเมลอน
เมลอน
ปลูกที่นี่
กินคืนนี้ร่อนทั้งคืนเลยนะคะ
อร่อยไหม
อร่อยหวานด้วย
แล้วก็ตัวนี้คืออะโวคาโดค่ะ
ทานได้ปะ เออ
อ้อชอบอะโวคาโดไหม
ตัวนี้จะเป็นพันธุ์แฮกค่ะ
ชอบนะ
พันธุ์นี้จะเหนียวมันมาก
ผม ชอบในที่นี้คือแบบ วันนั้นที่เราไปกินที่เราไง
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นพันธุ์พื้นเมืองนะคะ
ฮะ ซื้อให้เขากินเหรอ
ชิมเมลอน
เอ้ยอะซื้อไปกินด้วยกันไหมอันนี้ขายยังไงอะคะเมลอน
ตัวนี้ลูกละร้อยเดียวค่ะ ซื้อหกลูกแถมฟรีลูกนึง
อืม
อยู่ได้สามอาทิตย์เดียวที่ไม่ต้องแช่ตู้เย็น
ลูกละร้อยเดียว ลูกละร้อย อร่อยเนาะเอาลูกหนึ่งมา
อืม
เอากินด้วยกัน
ลูกเดียวพอไหม
พอค่ะ <laughs> ก็คือเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปที่ยอดเอานะคะ เพราะว่าทางมันชันเราไม่ค่อยถนัดตรงนี้เท่าไหร่ คนขับเร็วๆค่ะ คนขับ โอ้ยไม่ได้มานานแหละเอ้ยตอนที่เรามานะเราจำได้เลยนะถนนตรงเนี้ยไม่ใช่ลาดยางเว้ย มันเป็นลูกรัง
ใช่
เออ ตอนที่มารอบแรกเป็นลูกรัง ตอนเนี้ยมันเป็นคอนกรีตไปละ
เฮ้ย เขาทำให้เพื่อนลำบากหรือเปล่า
ไม่เป็นไรเพื่อน ออกกำลังกาย
เพื่อนระวังรถนะ
โอ้ย เหนื่อย แต่แบบขึ้นยากจริง ถ้าเอารถขึ้นมาก็ลำบากนิดนึง เราเพิ่งขับขึ้นเขาไม่กี่เขาเองเฮ้ย
ครั้งที่สองมั้ง
ครั้งที่สอง ครั้งแรกก็คือภูหลวงนะ
ภูหลวง
ทุกคนกลับไปดูคลิปได้ นี่เราไปกันสามคน <laughs> ภูหลวง แล้วก็ครั้งนี้ก็คือภูทับเบิกที่กิฟขับขึ้นเขา
ปฏิเสธมาหลายรอบแล้วแบบเวลามีคนพามาใช่ไหม
อ่า
จะเป็นคนออกตัวหรือเปล่าไม่ขับนะ
อ่า
ไม่ขับขึ้นเลยค่ะ
<laughs> แต่มากับเพื่อนไม่ได้ไง ไม่มีใครขับรถได้ไง น้ำตาลเคยขับขึ้นเขายัง ยัง <laughs> ไปดูกี่องศา กี่องศาแล้วเพื่อน วันที่แปดเดือนหนึ่ง สองศูนย์สองสาม Sunday แปดโมงสี่สิบสองนาที สิบเจ็ด
เจ็ด
ถือว่าไม่ได้หนาวมาก ฮะ มันเปลี่ยนไปเลย คือมันเปลี่ยนไปเลยเมื่อก่อนมันเป็นแบบ
ไม่มีที่พักอะไรแบบนี้เลย
ไม่มีที่พักอยู่ตรงนี้เลย ตอนแรกมันไม่มีอะไรเลยนะตรงเนี้ย มันจะมีแค่ที่เขาให้กางเต็นท์อยู่แค่เนี้ย ตรงเนี้ยก็ยังอยู่ที่เดิม เปลี่ยนไปเยอะมากเลย นี่ก็จะเป็นวิวรอบๆนะคะ วิวนี้ประมาณนี้ จอย น้ำตาล กิ๊บ เนี่ย นี่ก็จะเป็นวิวเสา เสาที่ทุกคนต้องมาถ่ายด้วย Amazing การเปลี่ยนแปลงมากเลยอะ
นี่เส้นทางที่เราขับรถมา
เออว่ะ ใช่ ตรงโน้น